มาอัปเดตการซ่อมหลังคาคอกม้าของฟาร์มกันค่ะ โอ้ย ปานใดสิแล้วสิทั่วเนาะสู เสียงดังว่าสั่นเครื่องข้างเครื่องข้างอีมาเลิงเทิงเถิด นี่ สิหลับก็บ่ได้หลับ สินอนก็บ่ได้นอน สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด นี่เบิ่งดูนะ ตัดไม้ตัดไหล มาลุกกุกกุยมาหลอกก๊อกแก๊ก เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งทางในค่ะ พุ่นน่ะจักว่าอีหยังแน่ โอ้ยเงือดไหลาย นี่ค่ะ คอกม้า เพิ่นซ่อมหลังคาแล้ว แล้วเพิ่นก็มาซ่อมทั้งอัน นี่ ติดบ้านที่หน้าเลยเด้อน่ะ ติดห้องนอนที่หน้าน่ะนะ นะ หลังคาก็บ่ทันได้เสร็จ พุ่นน่ะจักว่าอีหยังแน่ นี่ก็ทะลุหลังบ้านที่หน้าเด้อน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เห็นเพิ่นมาเฮ็ดกุกกักกักกุก เอ้า นกก็บินไป นี่ค่ะ เป็นคอกม้าเก่าค่ะ เพื่อนๆ แต่ทีน่ามีความรู้สึกว่าเขาจะทำเป็น accommodation accommodation คืออะไร เขาจะทำเป็นไอ้นั่น เป็นที่เอ่อ เป็นที่พัก เป็นบ้าน เป็นอ่าอะไรนะ เป็น แฟลต เป็นอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ ทีน่าก็เลยสงสัย สงสัยว่าเขาจะทำแบบ กี่ห้องนอนอะไรยังไง อ่ะมาดูกันนี่เห็นไหม เขาทำตอนนั้นเขาก็ซ่อมหลังคาอยู่นะเพื่อนๆ ซ่อมหลังคาเสร็จเขาก็จะจัดการ ทำด้านใน โอ้ก็ ก็ ก็งานหนักอยู่งานใหญ่อยู่ ทีน่าว่านะ กว่าจะเสร็จ ก็นานอีกแหละ โอเคนะคะ เพื่อนๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆรู้ ว่าที่ฟาร์มเนี่ยหลังบ้านทีน่ามีอะไรเกิดขึ้น โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ